สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผม FTI channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาจับสัตว์ tier 5กันนะครับผมตามคำเรียกร้องนะครับก็จะมาจับ Alpha Race Wolf หรือหมาป่า จ่าฝูงเวล 5 นั่นเองนะครับผม เริ่มมาก็ขุดแร่ไปก่อนครับผม มีชูสเตอร์ตรงนี้ผมเห็น snipe นะแต่ผมไม่ได้อ่านชื่อช็อตนี้ ก็เลยเลือกที่ยิงไปครับฆ่าตัวหนึ่งก่อนนะครับปรากฏว่ามี2ตัวผมก็ตกใจนะครับ อันนี้ก็ดีที่หมีแทงให้นะครับแล้วก็ damage มันมีคูณ2นะสำหรับตัวนี้นะ นี่อันนี้2เท่าเฉพาะตัวที่เลือดเต็มนะครับ ไม่ใช่ฮิตแรกแต่เป็นตัวที่เลือดเต็มนะครับอันนี้ยิงทันนะ ขุดไปครับ แล้วผมคิดว่าที่ไปนะปกติอะถ้ามันตะปบอย่างเงี้ยครับคือหมีปกติมันจะต้องไปสนใจหมีเราแล้วนะครับแต่อันนี้คือไม่สนใจผมก็งงเหมือนกันนะครับอันนี้ตั้งสติไม่ได้ก็ ยิงพลาดไปนัดหนึ่งนะครับแย่เลย แล้วก็ถ้าเกิดมันสุ่มเกิดอย่างนี้เราไม่สามารถจับได้นะครับผม อันนี้ผมพยายามมองก่อนนะครับว่ามันหันทิศทางไหนบ้างนะสุดท้ายก็คือไปไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางนะ เส้นทางนี้ไปได้ไหมเอ่ยย่องไปครับย่องแบบเดินชิดขอบนะครับชิดแบบให้มันชนเลยครับอย่างนี้ แล้วก็ผ่านมาได้นะ อันนี้ก็ยิงไปเหมือนเดิมนะครับ คงไม่เอากลับด้วยนะครับผม ยิ่งมีน้อยๆอยู่นะครับ เดินหาต่อไปครับอันนี้เจอ sniper นะ เราผ่านได้ก็ผ่านไปก่อนครับแล้วก็เจอจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือมา tame ได้นะ แต่ผมก็ไม่ชัวร์ไงเข้าไปถ้าเกิดเราใส่ชุดพรางตัวเราไม่มีค่าจิตเนี่ยมันก็จะไล่เรานะครับจากที่เราจะ tame มันได้เนี่ยกลายเป็นโดนไล่เสียเลือดแทนนะครับพยายามจะหาช่องที่เราจะเข้าไปนะแต่ก็หันก็ไปไม่ได้นะครับ ซัมนี้มันขยับตลอดเวลาก็จริงแต่ว่า กว่ามันจะขยับอะครับเนี่ยมันก็ พยายามเคลียร์หมีก่อนนะครับ ติดกำแพงครับบักกำแพงดาบสองคมครับอันนี้ก็ยิงได้หนึ่งแล้วก็ใช้ปืนเลยครับนี่ถ้าผมไม่ใช้ปืนนะคือผมโดนตะปบทีนึงนะ ซึ่งมันเสียเกราะเยอะมากนะครับ หมีนี่คือผมโคตรเกลียดเลยนะครับแต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเองนะ เราพยายามเล็งที่เลสบูมครับแล้วก็ยิงปุ๊บเราก็ปัดจอนะครับ แล้วก็มุ่งตรงไปหามันอีกรอบครับผม อันนี้ตอนแรกที่ผมทำผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมจะสามารถจับมันได้หรือเปล่านะ แต่ก็จับมาได้นะครับผม ผมก็เสียวๆอยู่นะว่ามันจะหันมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ปกติมันจะมีเวลาให้แค่1 นาทีครึ่งนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับเลยนะ แต่อันนี้คือมันมีเวลา5 นาทีนะผมลังเลผมจะกลับเลยดีไหม แต่ด้วยความที่ว่าใน map ก็ยังมีอยู่อ่ะ ก็เลยกลับไป ให้ auto นำทางไปนะครับ ดูก่อนว่ามันไปทางนั้นจริงหรือเปล่าไปทางนั้นจริงนะครับ ผมก็ ย่องเลยครับ ก็อย่างเงี้ยครับ ปกติคนก็อาจจะสู้แต่ผมไม่สู้ครับเดินอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ดูทิศทางก่อนนะว่าหมีกับหมาป่านี่หันไปทางไหน แล้วก็ย่องไปนะครับ stealth ให้ได้มากที่สุดครับ เหมือนเกลือถ้าวิธี farm ประหยัดก็คือการ stealth เนี่ยครับ แล้วก็เคลียร์เลฟุบก่อนนะ แล้วก็ใช้ปืนเลยครับ ผมกังวลอยู่นะว่าหมาป่ามันจะหายหรือเปล่าถ้าเราไปโจมตีหมาป่าตัวอื่นนะครับ สุดท้ายก็คือไม่หายนะ แล้วก็หมีมีถึง2ตัวเลยนะครับโอ้โหยากจัดนะครับ ปกติเจอตัว2ตัวแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันอย่างนี้นะโดนตะปบอีกคือปกติมันจะไม่โดนตะปบนะครับ ผมก็งงนะ กลับมาเล่นในรอบกี่สัปดาห์ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ อันนี้ก็งงนะกลัวด้วยเหมือนกันว่าชุดหมวกจะแตกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่แตกนะ อันนี้ผมพยายามหาหนังนะ ผมคิดว่า มันยังอยู่ในศพหมีอยู่นะ แล้วตัวมันซับซ้อนกันนะครับ สุดท้ายก็คือไม่เจอนะ อันนี้ตอนที่ผมทำคลิปอยู่ผมไม่เห็นนะว่าไม่มีผ้าแดงอยู่นะ แล้วก็ตัดมาที่บ้านนะครับผม ดูว่า skill มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี stun 1วิโอกาส 10% นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage 20 หน่วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจับสัตว์ tier 5ในครั้งนี้นะครับผม ไว้เจอกันข้างหน้าครับ ขอบคุณครับ